สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่ในรายการหมูน้อยนักลงทุนในช่อง P'Tep Content วันนี้เราจะคุยเรื่องตลาดหุ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และนี่ไม่ใช่การชี้นำการลงทุนเป็นแค่การฝึกอ่านกราฟของพี่เทพ เราไปดูกันเลยนะครับ อย่างแรกของเราในวันนี้เป็นเซตรายวัน บริเวณนี้เป็นเซตขาขึ้น ว่าตัวนี้มันหันหน้าขึ้นไปแล้ว สโตกก็อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะปรับฐานก็ได้ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคงส่งสัญญาณซื้อ ดังนั้นเซตรายวัน ขึ้นมาสูงอาจจะปรับฐานบ้าง ก็มี ก็อาจจะได้ อาจจะปรับฐานนิดหน่อยๆ ก็ไม่เป็นไร อย่างต่อมาของเราคือเส้นรายสัปดาห์ บริเวณนี้ได้ชนะจุดสูงสุดเดิมไปที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังส่งสัญญาณซื้อต่อ ดังนั้นเซ็ตรายสัปดาห์กำลังปรับฐานหลังจากขึ้นมา สาม สัปดาห์ติดๆ แล้วก็ต้องดูว่าเซ็ตรายสัปดาห์ จะปรับฐานเป็นอีท่าไหน และกลุ่มธนาคารบริเวณนี้กำลังปรับฐาน สโตก็ส่งสัญญาณขาย แต่ เอ็ม เอ ซี ดี ก็อาจจะส่งสัญญาณขายเช่นกัน ดังนั้นพี่คิด คิดว่ากลุ่มธนาคาร ถ้าไม่หลุดแนวรับก็อาจจะฟื้น แต่ถ้าหลุดแนวรับเราก็ต้องคิดให้รอบคอบว่าจะเอายังไงต่อกับกลุ่มธนาคารนี้ และนี่คือกลุ่มสื่อสาร บริเวณนี้เทียบพี่เทียบขีดเส้นไว้ เป็นแนวโน้มขาขึ้น สโตก็อาจจะปรับฐาน เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคงขึ้นต่อไป ดังนั้นกลุ่มสื่อสารอาจจะย่อลงมาบ้าง แต่อาจจะไม่แรงเท่าอื่นๆ และนี่คือกลุ่มพลังงาน บริเวณนี้ได้หลุดแนวรับไปแล้ว ตรงนี้ที่ได้วงกลมไว้ให้ สโตก็ ยังส่งสัญญาณขาย เอ็ม เอ ซี ดี ก็ส่งสัญญาณขายต่อเนื่อง ดังนั้นพี่เทพคาดว่ากลุ่มพลังงานออกจะดูน่ากลัว ต้องดูว่าถ้าลงไปถึง สองหมื่นสี่พันหกร้อย แล้วจะเอายังไงต่อ และกลุ่มสุดท้ายของวันนี้ก็คือกลุ่มทอง หรือทองคำ บริเวณนี้ก็ ทำแนวโน้มขาขึ้น ตรงนี้ก็ชนะจุด ชนะจุดแพนิคเดิม สโตก็ overbought เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังส่งสัญญาณซื้ออย่างต่อเนื่อง ดังนั้นทองคำเทียบคาดว่าหลังจากหายตกใจจากการขายครั้งก่อน ก็ทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบหลายเดือน และอาจจะขึ้นไปได้อีกนิดหน่อยๆ และภาพโดยรวมของวันนี้ก็คือตลาดรวมขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะสูงมากจึงอาจจะมีแรงขายที่จะปรับฐานให้ลง ทิศทางตลาดสหรัฐและยุโรปไม่มีผลต่อตลาดของหุ้นไทยนะครับ และความกลัวเรื่องสงครามทำให้ทองราคาขึ้นสูง ลงทุนอะไรก็ต้องระมัดระวัง เพราะอีกไม่กี่วันดอกเบี้ยอาจจะขึ้น แล้วมีข่าวมากระทบมากมาย และถ้าลุงลุงนะนะสนใจให้พี่เทพติดตามตัวไหน ก็บอกได้ พี่เทพจะลองศึกษาและอ่านกราฟให้ ถูกผิดไม่ว่ากันนะครับ และอย่าลืมถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่อง P'Tep Content ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ